สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่รายการฮวงจุ้ยเพื่อชีวิต เป็น podcast ที่จะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับ ศาสตร์ตรีสัมพันธ์หรือวิชาฮวงจุ้ย ตามหลักปรัชญาของสำนักไทยเมคา จัดรายการโดยอาจารย์วรันดรและ angelazin สำหรับซีซั่นหนึ่งนี้ เราจะมาคุยกันเรื่องปัจจัยการใช้ฮวงจุ้ยให้ได้ผล โดยอิงตามเนื้อหาในหนังสือสนามปราณสถิต เชิญรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกประเด็นน่าสนใจกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่ผมว่าหลายคนคงสงสัยอยู่เหมือนกัน คือคำว่า แตกฉานเชี่ยวชาญ ในศาสตร์ฮวงจุ้ยเนี่ยเอ่อจริง ๆ แล้วมันวัดกันยังไง อะไรคือตัวชี้วัดว่าคนนี้แหละ คือผู้เชี่ยวชาญตัวจริง
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ เพราะว่าหัวใจหลักของฮวงจุ้ยเนี่ยก็คือการจัดการกับสิ่งที่เรียกว่าพลังปราณ ซึ่งเอ่อในทุกๆที่เลยนะคะ มันจะมีทั้งพลังที่ดีที่แบบช่วยส่งเสริมให้ชีวิตราบรื่นก้าวหน้า กับพลังร้ายที่อาจจะสร้างปัญหาสร้างอุปสรรค หรือทำให้เราเอ่อตกต่ำลงได้ค่ะ
อ๋อ ครับครับแปลว่าหน้าที่ของผู้ที่เข้ามาดูแลเรื่องนี้ หรือที่เราเรียกว่าผู้ปรับฐานเนี่ย ก็คือต้องมองให้ออกก่อน แล้วก็ต้องวางแผนเป็น แล้วก็ออกแบบการไหลเวียนของพลังงานพวกนี้ ใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ เพื่อลดทอนพลังร้ายแล้วก็เสริมพลังดีให้ได้ผลจริงๆ
เพื่อให้เกิดผลดีจริง ๆ
ใช่ค่ะ
ครับ
แล้วคำถามสำคัญที่ตามมาเลยนะคะ ซึ่งเราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ก็คือ แล้วต้องรู้ลึกรู้กว้างแค่ไหน ถึงจะเรียกว่าเป็นผู้ปรับฐานที่เชี่ยวชาญได้แบบเต็มปากเต็มคำ เราจะมาดูกันค่ะว่าคุณสมบัติหรือว่าระดับความรู้ที่จำเป็นจริง ๆ เนี่ยมันเป็นยังไง โดยเราจะอิงจากข้อมูลที่เราได้ศึกษามานะคะ
น่าสนใจมากครับ นั้นเราเริ่มตรงนี้เลยดีกว่า ทำไมความรู้ที่มันต้องถูกต้องต้องครบถ้วนเนี่ย มันถึงสำคัญขนาดนั้นล่ะครับในศาสตร์นี้
ก็เพราะอย่างที่เกริ่นไปตอนแรกนะคะ ว่าทุกๆที่เลย มันมีทั้งพลังดี พลังร้ายปนกันอยู่ตลอดเวลา การที่เราจะตัดสินว่าสถานที่นั้นๆ โดยรวมแล้วเนี่ยมันดีหรือร้าย ให้คุณมากกว่า หรือให้โทษมากกว่ากันแน่ มันต้องอาศัยการวิเคราะห์ที่เอ่อเขาเรียกว่าเปรียบเทียบคุณโทษค่ะ คือต้องชั่งน้ำหนักพลังงานทั้งหมดที่มีอยู่
อ๋อ การชั่งน้ำหนักนี่เองที่ต้องการความเข้าใจที่ลึกซึ้งจริง ๆ สินะครับ ถ้ามองแค่มุมเดียวหรือรู้แค่อย่างเดียวเนี่ย มันก็อาจจะเหมือน เอ่อเราไปหาหมอเฉพาะทางแค่สาขาเดียว ก็อาจจะวินิจฉัยได้ไม่ครบ เพราะมองไม่เห็นปัจจัยอื่น ๆ ที่มันซับซ้อนกว่านั้นหรือเปล่าครับ
ภาพเดียวกันเลยค่ะ ใช่เลย ในทางฮวงจุ้ยนะคะ การวิเคราะห์โครงสร้างพลังงานให้สมบูรณ์จริง ๆ เนี่ย มันต้องอาศัยความรู้จากหลาย ๆ แขนงวิชามาประกอบกัน เหมือนทีมแพทย์เลยค่ะ ที่ช่วยกันวินิจฉัยโรคจากหลาย ๆ มุมมอง ยกตัวอย่างง่าย ๆนะคะ พลังงานในพื้นที่เนี่ย มันมีทั้งแบบที่ค่อนข้างนิ่ง ๆ ที่เรียกว่าพลังสถิต กับอีกแบบคือที่มันเปลี่ยนแปลงเคลื่อนไหวไปตามเวลาหรือพลังจรนะคะ ซึ่งสองอย่างนี้ต้องใช้วิธีตรวจสอบคนละแบบกันเลย
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ ถ้าอย่างนั้น ถ้าผู้ปรับฐานรู้จักแค่วิธีดูพลังนิ่ง ๆ อย่างเดียว ก็จะพลาดเลยสิครับ พลาดผลกระทบจากพลังจรที่อาจจะเข้ามาเสริมหรือเข้ามาทำลายพลังเดิมก็ได้ แบบนี้การวิเคราะห์ก็ผิดพลาดไปเลย
ใช่ค่ะ
แล้วการแก้ไขก็อาจจะยิ่งสร้างปัญหาแทนที่จะช่วยแก้ด้วยซ้ำ
ถูกต้องค่ะ ซึ่งก็นี่แหละค่ะ คือเหตุผลว่าทำไมบูรพาจารย์แต่ก่อน ถึงได้คิดค้นวิชาฮวงจุ้ยไว้หลายสายหลายแขนง ก็เพราะว่าธรรมชาติของพลังงานมันซับซ้อนมากค่ะ มีหลายมิติ มันเกินกว่าที่เราจะใช้วิธีเดียว หรือวิชาเดียวเข้าไปจับหรือวิเคราะห์ได้ทั้งหมด วิชาแต่ละสายก็เลยถูกออกแบบมาเพื่อตรวจสอบหรือจัดการกับพลังงานในแง่มุมที่ต่างกันออกไปค่ะ
เหมือนกับว่าเรามีเครื่องมือหลายชิ้นสำหรับงานที่มันต่างกันไป ถ้าเรามีเครื่องมือน้อยชิ้น โอกาสที่จะทำงานพลาดมันก็สูงขึ้น ในที่นี้ก็คือ โอกาสวิเคราะห์พลังงานผิดพลาดก็ยิ่งมากขึ้นตามไปด้วย อาจจะถึงขั้นตีความจากดีเป็นร้าย จากร้ายเป็นดีไปเลยก็ได้ แบบนั้นไหมครับ
มีตัวอย่างเปรียบเทียบที่น่าจะช่วยให้เห็นภาพชัดขึ้นนะคะ ลองนึกภาพตามนะคะ สมมุติมีผู้ปรับฐานสองคน คนแรกเนี่ยมีความรู้ ห้า แขนงวิชา พอไปตรวจสอบบ้านหลังหนึ่ง ก็พบว่า สาม วิชาบอกว่าดี อีก สอง วิชาบอกว่าร้าย เขาก็อาจจะสรุปตามเสียงส่วนใหญ่ไปเลยว่า อืม บ้านนี้ดี
ครับครับเขาดูสมเหตุสมผลตามข้อมูลที่มี แต่ถ้ามีผู้ปรับฐานคนที่สองซึ่งรู้มากกว่า รู้ถึง สิบ วิชาเลย ซึ่งรวม ห้า วิชาแรกของคนแรกเข้าไปด้วย
ใช่ค่ะ
ผลจาก ห้า วิชาแรกก็ออกมาเหมือนกัน คือ สาม ดี สอง ร้าย แต่พอเอาอีก ห้า วิชาที่คนแรกไม่รู้นะครับ มาตรวจเพิ่มเข้าไป
ปรากฏว่าใน ห้า วิชาหลังเนี่ยมีแค่วิชาเดียวที่บอกว่าดี แต่อีกตั้ง สี่ วิชาชี้ว่าร้ายนะคะ
โอ้โห
พอนับรวมกันทั้ง สิบ วิชา กลายเป็นว่ามีสัญญาณดีแค่ สี่ สัญญาณ แต่สัญญาณร้ายปาเข้าไป หก สัญญาณ ข้อสรุปนี้กลับตาลปัตรเลยนะคะ
กลับกันเลย
ใช่ค่ะ จากบ้านที่ดูเหมือนจะดี กลายเป็นบ้านที่จริง ๆ แล้วร้ายมากกว่า ทีนี้ลองคิดดูสิคะ ถ้าเจ้าของบ้านเชื่อข้อมูลจากคนแรกไปแล้ว แล้วตัดสินใจทำอะไรลงไป ผลลัพธ์ที่ตามมาอาจจะน่ากลัวมากก็ได้นะคะ
โอ้โห ต่างกันคนละเรื่องเลยนะครับเนี่ย แบบนี้ก็แสดงว่าการรู้เยอะๆ การรู้หลาย ๆ วิชา ก็ดูจะเป็นคำตอบที่สำคัญมาก แต่ฟังดูเหมือนว่าแค่นั้นก็ยังไม่พอใช่ไหมครับ
ยังไม่พอค่ะ การรู้หลายวิชาเนี่ยเป็นแค่บันไดขั้นต้นๆ เท่านั้นเอง แต่ยังไม่ใช่จุดสูงสุดของสิ่งที่เราเรียกว่าความแตกฉานเชี่ยวชาญ สิ่งที่สำคัญยิ่งไปกว่าแค่การรู้เยอะ ก็คือความสามารถในการบูรณาการค่ะ
บูรณาการ
ใช่ค่ะ คือการหลอมรวมความรู้จากทุกสายวิชาที่เรามีเข้าด้วยกัน เพื่อให้ได้ภาพสุดท้ายออกมาที่มันถูกต้องและสมบูรณ์จริง ๆ
คำว่าบูรณาการนี้ฟังดูมีมิติ มีความลึกซึ้งมากกว่าแค่เอาข้อมูลมารวมๆกันเฉยๆนะครับ เหมือนที่เขาเปรียบว่าเป็นศิลปะมากกว่าจะเป็นวิทยาศาสตร์หรือเปล่าครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ เพราะมันดูไม่มีสูตรสำเร็จตายตัว ต้องอาศัยความเข้าใจแก่นแท้ของแต่ละวิชา แล้วนำมาผสมผสานกันอย่างมีชั้นเชิง
ใช่ครับ เพื่อให้เข้าใจกระบวนการสร้างความเชี่ยวชาญ หรือการไปถึงจุดบูรณาการนี้ได้ง่ายขึ้นนะครับ มันมีแนวคิดเรื่องการเรียนรู้ สาม ระดับที่น่าสนใจมากครับ ซึ่งเราจะคุยกันในเชิงหลักการนะครับ เพื่อให้เห็นภาพรวมว่าการจะไปถึงจุดนั้นได้เนี่ยมันต้องผ่านอะไรบ้าง ไม่ได้จะเน้นไปที่สำนักใดสำนักหนึ่งเป็นพิเศษนะครับ ดีเลยครับ เข้าใจครับ เน้นที่เนื้อหาเป็นหลัก งั้นลองอธิบายหลักการ สาม ระดับนี้หน่อยครับว่ามันเป็นยังไงบ้าง
ได้ค่ะ ระดับแรกเลยนะคะ เรียกว่าเข้าใจเอกสัมพันธ์หรือ uni relation อันนี้คือการเรียนรู้หลักการพื้นฐาน โครงสร้าง แล้วก็องค์ประกอบทั้งหมดที่อยู่ข้างในวิชาแต่ละวิชานะคะ ต้องเข้าใจให้ทะลุปรุโปร่งก่อนว่ามันคืออะไร ใช้ทำอะไร ขอบเขตของมันอยู่แค่ไหน ถ้าจะให้เปรียบเทียบกับการเรียนภาษานะคะ ก็เหมือนเรารู้จักตัวอักษร สระ เสียงวรรณยุกต์ รู้คำศัพท์แต่ละคำแล้วก็รู้ความหมายตรงๆของคำนั้นๆนะคะ
อ๋อ เข้าใจครับ คือรู้จักชิ้นส่วนพื้นฐานก่อน พอรู้ส่วนประกอบพื้นฐานแล้ว ก็มาถึงระดับที่ สอง คือ เชี่ยวชาญพหุสัมพันธ์ หรือ multi relation
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็คือการทำความเข้าใจความเชื่อมโยง ความสัมพันธ์ระหว่างองค์ประกอบต่างๆ ที่อยู่ในวิชาเดียวกัน จนสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้อย่างคล่องแคล่ว ถ้าเทียบกับการเรียนภาษาก็คือการเข้าใจไวยากรณ์แล้ว
ถูกต้องค่ะ
รู้จะเรียงคำยังไงให้เป็นประโยคที่สื่อความหมายซับซ้อนขึ้นได้ หรืออาจจะถึงขั้นแต่งโคลงแต่งกลอนที่ต้องอาศัยความเข้าใจความสัมพันธ์ของคำอย่างลึกซึ้งมาก
แม่นยำเลยค่ะ และสุดท้ายนะคะ ระดับที่ สาม ที่สำคัญที่สุดเลย ก็คือ แตกฉานสหสัมพันธ์ หรือ interrelation นี่คือจุดที่เราต้องมองข้ามขอบเขตของแต่ละวิชาไปแล้วค่ะ คือต้องทำความเข้าใจความสัมพันธ์ระหว่างวิชาต่างๆ เวลาที่เราต้องนำมันมาใช้งานร่วมกันนะคะ ต้องรู้ว่าวิชาหนึ่งมันส่งผลกระทบ หรือมันสัมพันธ์กับอีกวิชาหนึ่งยังไง ถ้าเทียบกับการเรียนภาษาไอทีนะคะ ก็เหมือนการแปลความหมายจากภาษาหนึ่งไปอีกภาษาหนึ่ง ซึ่งมันไม่ใช่แค่เอาศัพท์มาเทียบกันตรงๆ แต่เราต้องเข้าใจบริบท วัฒนธรรม แล้วก็ความเชื่อมโยงของความหมายในภาพรวมทั้งหมดด้วยค่ะ
พอจะเห็นภาพชัดขึ้นครับ เอกสัมพันธ์กับพหุสัมพันธ์เนี่ยเป็นเรื่องข้างในวิชา คือรู้จักส่วนประกอบแล้วก็วิธีใช้ส่วนประกอบนั้นๆ
ใช่ค่ะ
ส่วนสหสัมพันธ์เป็นเรื่องข้างนอก หรือระหว่างวิชาต่างๆ การจะบูรณาการได้อย่างแท้จริง ก็ต้องผ่านการฝึกฝนจนเข้าใจครบทั้ง สาม ระดับนี้
ถูกต้องเลยค่ะ ทีนี้เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นไปอีกนะคะ เราลองมาดูตัวอย่างการนำหลัก สาม ระดับนี้ ไปใช้กับวิชาฮวงจุยจริง ๆ กันบ้างดีกว่าค่ะ อาจจะมีศัพท์เฉพาะทางนิดหน่อยนะคะ แต่จะพยายามอธิบายให้เข้าใจง่าย ๆ จะช่วยให้เห็นว่ามันทำงานยังไง ขอยกตัวอย่าง สอง วิชาหลักๆ ที่คนมักจะใช้กันบ่อยๆนะคะ คือวิชาอัฐเรือน หรือ Eight Mansions ที่มักจะใช้วัดพลังงานที่ค่อนข้างนิ่ง หรือพลังสถิต กับอีกวิชาคือวิชาดาวเหิน หรือ Flying Stars อันนี้จะใช้วัดพลังงานที่มันเปลี่ยนแปลงไปตามเวลาหรือพลังจรนะคะ
น่าสนใจครับ งั้นเริ่มที่วิชาอัฐเรือนก่อนเลยครับ ในระดับเอกสัมพันธ์เนี่ยเราต้องรู้อะไรบ้างครับ
ก็ต้องรู้จักโครงสร้างพื้นฐานของมันก่อนเลยค่ะ เช่น ผัง ยี่สิบสี่ ทิศทาง การแบ่งประเภทของผังต่างๆ และที่สำคัญเลยคือ ต้องรู้จักชนิดของพลังงาน แปด แบบ ซึ่งใน แปด แบบนี้ก็จะแบ่งเป็นกลุ่มดี สี่ อย่าง เช่น พลังที่ส่งเสริมความรุ่งเรือง พลังส่งเสริมสุขภาพ อะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็มีกลุ่มร้ายอีก สี่ อย่าง เช่น พลังที่นำการสูญเสีย พลังที่นำปัญหาความขัดแย้ง นี่คือการรู้จักองค์ประกอบพื้นฐานหรือเอกสัมพันธ์ ส่วนระดับพหุสัมพันธ์ของวิชานี้ก็คือการเข้าใจว่าพลังทั้ง แปด อย่างนี้ มันมีความสัมพันธ์กับทิศทางหรือธาตุต่างๆ อย่างไรบ้างนะคะ
ครับครับ พอเข้าใจครับ และในฝั่งของวิชาดาวเหินล่ะครับ เหมือนกันไหม
คล้ายๆกันค่ะ เอกสัมพันธ์ของดาวเหินก็คือต้องรู้จักโครงสร้างผังดาวก่อน ต้องรู้จักดาวทั้ง เก้า ดวง เช่น ดาว แปด หมายถึงโชคลาภ ดาว สอง หมายถึงความเจ็บป่วย ดาว ห้า หมายถึงปัญหาอุปสรรคอะไรแบบนี้นะคะ ต้องรู้ความหมาย รู้บทบาท รู้ธาตุประจำดาวแต่ละดวง แล้วก็ต้องรู้วิธีการคำนวณการเคลื่อนที่ของดาว หรือที่เรียกว่าการเดินดาวด้วยค่ะ ส่วนพหุสัมพันธ์ของดาวเหินก็คือ การทำความเข้าใจว่าเมื่อดาวต่างๆ มันโคจรมาเจอกันในตำแหน่งเดียวกัน หรือในผังเดียวกันเนี่ย มันจะส่งผลกระทบต่อกันยังไง มันจะเกิดผลดีหรือผลร้ายที่ซับซ้อนขึ้นมายังไงบ้าง
โอเคครับ พอเข้าใจพื้นฐานและความสัมพันธ์ภายในของแต่ละวิชาแล้ว ทีนี้ขั้นตอนสำคัญคือการบูรณาการ หรือสหสัมพันธ์ของสองวิชานี้เข้าด้วยกันเนี่ย มันทำยังไงครับ
จุดนี้แหละค่ะ คือหัวใจสำคัญเลย เมื่อผู้ปรับฐานมีความเข้าใจในระดับเอกและพหุสัมพันธ์ของทั้งสองวิชาอย่างดีแล้วนะคะ เวลาไปวิเคราะห์สถานที่จริง ก็มักจะเริ่มจากการตรวจหาพลังงานสถิตด้วยวิชาอัฐเรือนก่อน เพื่อดูพื้นฐานของพื้นที่นั้นๆ ว่าเป็นยังไง จากนั้นก็ค่อยตรวจสอบพลังงานจนที่มันเข้ามาในแต่ละช่วงเวลาด้วยวิชาดาวเหินตามไปค่ะ
อ๋อครับ แล้วก็นำข้อมูลจากทั้งสองผังทั้งอัฐเรือนทั้งดาวเหิน มาพิจารณาร่วมกัน โดยใช้หลักเปรียบเทียบคุณโทษที่เราคุยกันตอนแรก เพื่อหาข้อสรุปสุดท้ายใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ เช่น สมมตินะคะว่าตำแหน่งหนึ่งในบ้านเนี่ย ตรวจด้วยอัฐเรือนแล้วพบว่าเป็นทิศที่ดีมากๆเลย ให้พลังส่งเสริมความรุ่งเรือง เป็นพลังดีพื้นฐาน แต่พอตรวจด้วยดาวเหิน กลับพบว่าในปีนั้นๆนะคะมีดาวร้ายมากๆโคจรเข้ามาอยู่ในตำแหน่งนั้นพอดี เป็นพลังร้ายจรคำถามที่ต้องตอบให้ได้ก็คือ แล้วผลลัพธ์สุดท้ายมันจะเป็นยังไง พลังดีเดิมจะยังส่งผลอยู่ไหม ถ้าส่งผลจะส่งผลด้านไหน แล้วพลังร้ายที่เข้ามาใหม่จะก่อปัญหาเรื่องอะไรได้บ้าง แล้วระหว่างพลังดีกับพลังร้ายที่มันปะทะกันอยู่เนี่ย ใครมีกำลังมากกว่ากัน การวิเคราะห์เพื่อตอบคำถามเหล่านี้ให้ได้ทั้งหมดเนี่ยแหละค่ะ คือระดับสหสัมพันธ์ที่ต้องอาศัยการบูรณาการความรู้จริง ๆ
โอ้โห ฟังดูซับซ้อน แต่ก็เห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยครับ ว่าถ้าเราขาดความเข้าใจในระดับใดระดับหนึ่งไปเนี่ย การวิเคราะห์มันก็พร้อมจะผิดพลาดได้ตลอดเวลาเลย ถ้าไม่เข้าใจเอกสัมพันธ์ก็อาจจะใช้เครื่องมือผิดผิดถูกถูกๆไปเลย
ใช่ค่ะ
ถ้าไม่เชี่ยวชาญพหุสัมพันธ์ ก็ตีความปฏิสัมพันธ์ภายในวิชาเองไม่ออก และถ้าไม่แตกฉานสหสัมพันธ์ ก็เอาผลจากหลาย ๆ วิชามาหาข้อสรุปสุดท้ายที่ถูกต้องไม่ได้จริง
ซึ่งความผิดพลาดแม้เพียงเล็กน้อยในการวิเคราะห์นะคะ ต้องย้ำว่ามันส่งผลกระทบใหญ่หลวงมากๆ ต่อชีวิตความเป็นอยู่ของคนในสถานที่นั้นๆ ได้เลย เหมือนกับการติดกระดุมเม็ดแรกผิดนะคะ
ครับครับ
มันก็จะผิดต่อไปทั้งแถวเลย สุดท้ายก็ต้องรื้อติดใหม่หมด การวิเคราะห์ที่ผิดตั้งแต่ต้น ก็ทำให้การวางแผน ปรับแก้ หรือการแก้ไขที่ตามมามันผิดเพี้ยนไปหมดเลยค่ะ
มันไม่ใช่แค่เรื่องเสียเงินเสียทองในการปรับปรุงสถานที่นะครับ แต่มันหมายถึงสุขภาพ โอกาสในชีวิต ความสัมพันธ์ หรือแม้แต่ความมั่นคงในชีวิตของคนในบ้าน หรือในองค์กรนั้นๆ ได้เลยทีเดียว
ถูกต้องที่สุดค่ะ ผลกระทบมันกว้างและลึกกว่าที่เราคิดไว้เยอะมาก ดังนั้นข้อคิดสำคัญสำหรับผู้ที่กำลังศึกษา หรือประกอบวิชาชีพด้านนี้อยู่แล้วนะคะ คือต้องมั่นใจจริง ๆ ค่ะว่า เราเข้าใจเอกสัมพันธ์ เชี่ยวชาญพหุสัมพันธ์ และแตกฉานสหสัมพันธ์ ในทุกๆ วิชาที่เราจะนำไปใช้งานจริง ๆ ถ้ายังรู้สึกว่ายังไม่ถึงขั้นนั้น การนำไปใช้มันก็มีความเสี่ยงสูงมาก ความเสียหายที่อาจเกิดขึ้น มันอาจจะประเมินค่าไม่ได้เลยนะคะ
ครับ แล้วในมุมของคนทั่วไปล่ะครับ ที่อาจจะกำลังมองหาหรืออยากจะใช้บริการผู้ปรับฐาน ข้อมูลที่เราคุยกันมาทั้งหมด พอจะเป็นแนวทางหรือข้อสังเกตอะไรให้ได้บ้างไหมครับ
ก็พอจะเป็นข้อสังเกตเบื้องต้นได้บ้างนะคะ อย่างน้อยที่สุดเลย ถ้าเราไปเจอหรือไปปรึกษาผู้ปรับฐานท่านไหน แล้วพบว่าท่านใช้วิชาเพียงแขนงเดียว ในการให้คำปรึกษา เช่น ดูแค่ผังอัฐเรือนอย่างเดียวเลย หรือดูแค่ดาวเหินอย่างเดียว ก็อาจจะต้องเอ ฉุกคิดสักนิดนึงค่ะว่า ความเข้าใจในเรื่องพลังงานของท่านอาจจะยังไม่ครอบคลุมรอบด้านพอ เพราะอย่างที่เราคุยกันมาตลอดพลังงานมันมีหลายรูปแบบ หลายมิติ มันต้องใช้เครื่องมือที่หลากหลายในการตรวจสอบ ถึงจะเห็นภาพรวมที่แท้จริงได้ค่ะ
และที่น่าสนใจคือในข้อมูลที่เราดูกันมา มีการทิ้งท้ายไว้ด้วยนะครับว่า จริง ๆ แล้วแม้แต่การใช้สองวิชาหลักๆ อย่างอัฐเรือนกับดาวเหินร่วมกันเนี่ย ก็อาจจะยังไม่เพียงพอในบางกรณีด้วยซ้ำไป
ใช่ค่ะ นั่นยิ่งเป็นการตอกย้ำเลยนะคะว่า ศาสตร์นี้มันซับซ้อนลึกซึ้งจริง ๆ และความสำคัญสูงสุดมันอยู่ที่ความแตกฉานเชี่ยวชาญ ที่มาจากการบูรณาการความรู้ในหลาย ๆ มิติอย่างแท้จริง ซึ่งการจะไปถึงจุดนั้นได้ มันก็ต้องผ่านกระบวนการเรียนรู้ที่ครบถ้วนทั้ง สาม ระดับที่เราคุยกันมา คือ เอกสัมพันธ์ พหุสัมพันธ์ และสหสัมพันธ์นั่นเองค่ะ
ลึกซึ้งมีรายละเอียดที่ต้องใส่ใจเยอะมากจริง ๆ
และจากประเด็นสุดท้ายที่เราเพิ่งพูดถึงไปนะคะ ที่ว่าแม้แต่สองวิชาหลักก็อาจจะยังไม่พอเนี่ย มันก็ชวนให้เราคิดต่อยอดไปได้อีกเหมือนกันนะคะว่า เมื่อเราพิจารณาถึงความซับซ้อนของพลังงานต่างๆ ในธรรมชาติแล้วเนี่ย มันอาจจะมีปัจจัยอื่น ๆ ที่เรามองข้ามไป หรืออาจจะมีศาสตร์แขนงอื่น ๆ ที่อาจจะไม่ค่อยเป็นที่รู้จักแพร่หลาย แต่ก็มีบทบาทสำคัญมาก ๆ ในการไขความลับของพลังงานในพื้นที่นั้น ๆ นอกเหนือไปจากที่เราได้คุยกันไปในวันนี้อีกหรือเปล่า ก็เป็นคำถามปลายเปิดที่น่าสนใจนะคะ ให้ลองไปขบคิดกันดูค่ะ
เป็นคำถามที่น่าคิดต่อจริง ๆ ครับ
ขอบคุณที่ติดตามการเจาะลึกของเราในวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
จบไปแล้วสำหรับ อี พี นี้ของเรา หวังว่าทุกคนคงพอจะได้มุมมองทัศนะใหม่ๆกันบ้าง ถ้ารู้สึกชอบหรือใช่ ก็อย่าลืมกด Like กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปค่ะ